ว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำสินค้าที่เป็นอาหารหรือเป็นของกินเนี่ยส่งออกไปประเทศจีนเนี่ย you โอเคไหมจะพร้อม support เราไหมครับซึ่งเพื่อนเราบอกว่า you ทำมาเลยเดี๋ยวเตรียมตัวช่วยขายให้ครับ ทั้งข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยมันเป็นขนมหวานเนอะที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกครับใครมาเมืองไทยเนี่ยก็ต้องไปตามหาของกินเนอะสองตัวนี้เนอะแต่เขาไม่สามารถเอากลับไปได้เนอะหรือเอากลับไปได้ก็เอาได้ไปแค่แป๊บเดียวเนอะแต่ถ้าเขาสามารถซื้อสินค้าของชิมมะเนี่ยเขาสามารถไปคุยหรือเอาไปฝากเพื่อนได้นะว่าเอ๊ะข้าวเหนียวมะม่วงจากประเทศไทยที่มีชื่อเสียงข้าวเหนียวทุเรียนที่มีชื่อเสียงเราเอากลับมาฝากกันเนอะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราคิดว่าพอเป็นของกินแล้วเนี่ยแล้วเป็นของกินอะไรล่ะตอนนั้นเราก็คิดเยอะมากเลยครับสุดท้ายก็ตกผลึกตรงที่เป็นผลไม้ครับจากประเทศไทยครับพอผลไม้เนี่ยจะส่งออกไปประเทศจีนเนี่ยสิ่งที่มันหนีไม่พ้นเลยคือทุเรียนมะม่วงมะพร้าวครับเราก็เลยทำเป็นผลไม้ที่เป็นทุเรียนมะม่วงมะพร้าวครับในวันแรกเนี่ยเรายังไม่ใช่โรงงานครับเราเป็นแค่ซื้อมาขายไปครับแล้วก็มาส่งออกให้กับลูกค้าครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราคิดว่าถ้าเราทำแค่ทุเรียนมะม่วงมะพร้าวเนี่ยเอ๊ะในตลาดก็มีเยอะแยะเนอะเราทำไงให้สินค้าเรามีความแตกต่างครับผมก็เลยลองหลายวิธีครับเพราะผมก็ไม่ได้จบ food sci เนอะเราก็เลยลองนู่นลองนี่เนี่ยมันทำให้แบบมันดัดแปลงเนี่ยไม่ใช่ทุเรียนเปล่าๆไม่ใช่มะม่วงเปล่าๆสุดท้ายมันก็เลยมาตกที่ความเป็น dipping กะทิครับซึ่งทุกวันนี้ชิมมะเนี่ยความเป็น signature ของเราเนี่ยก็คือสินค้าทุกตัวเราเนี่ยจะมี dipping กะทิครับ จุดเด่นเนี่ยของเราเนี่ยคือความเป็น dipping กะทิครับผมกล้าพูดนะครับว่าเราเป็นผลไม้เจ้าแรกในไทยและของโลกนะครับที่มี dipping กะทิอยู่ในซองทุกๆซองครับเรา dipping กันอย่างนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วผลไม้ของเราอะครับเราจะทำจากผลไม้สดจริงๆเนอะจะไม่มีการ add ingredient หรือว่าวัตถุเจือปนอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปครับทำให้คนที่รักสุขภาพเนี่ยสามารถรับประทานได้แคลอรี่ต่ำครับวิธีการของเราเนี่ยเราก็ไปคัดจากคนที่เขาไปคัดต่อจากฟาร์มมาหรือจากสวนมาอีกทีหนึ่งครับเพราะพวกนี้เขามีกระบวนการในการคัดเลือกผลไม้อยู่แล้วเพื่อให้ได้ตรงตามสเปคตรงตามคุณภาพครับแล้วเราก็บอก requirement ของเราไปครับว่าสินค้าของเราสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมาทำการผลิตในส่วนไหนบ้างและต้องการส่งออกไปยังต่างประเทศครับเพื่อให้ requirement เนี่ยมันตรงกันครับเราก็สามารถที่จะได้วัตถุดิบเนี่ยในคุณภาพที่ดีครับที่เราต้องการครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับก็แบรนด์ชิมะนะครับเรามีช่องทางออนไลน์ในประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับทาง IG นะครับแล้วก็มี Lazada มี Shopee นะครับ search ง่ายๆเลยครับคำว่า Chimma Fruit นะครับ CHIMMA FRUIT นะครับรับรองเจอ Chimma Fruit ทุกๆช่องทางแน่นอนครับ